สวัสดีครับผมเอ็ม Sanchai สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้นะก็เป็นอุปกรณ์ที่ผมรวบรวมมาเพื่อมาประกอบเป็นชุดโซลาร์เซลล์1ชุดหลักๆก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ขนาด30 วัตต์ 18 โวลต์ 1 แผงซึ่งราคาแผงเนี่ยอยู่ประมาณ400 บาทนะครับแล้วก็ชุด control ชาร์จแบตเตอรี่ 12 โวลต์ราคาก็อยู่ที่110 บาทบวกลบนะฮะต่อมาก็จะเป็นหลอด LED นะครับตัวนี้ก็จะเป็นหลอด LED 12 โวลต์นะฮะชิป COB นะครับให้ความสว่างอยู่ที่ 7,000 ลูเมนนะครับสำหรับหลอด LED หลอดนี้ต่อไปเราก็มาดูแบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่ที่ผมใช้ก็เป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์ผมจะใช้ทั้งหมด 3 ก้อนด้วยกันสำหรับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 9 แอมป์และทั้งหมดนี้นะก็เป็นอุปกรณ์ที่ผมรวบรวมมานะครับเพื่อมาประกอบเป็นชุดโซลาร์เซลล์1ชุดต่อไปก็มาดูว่าการต่อวงจรนะฮะจากแผงโซลาร์เซลล์มาที่กล่อง control ชาร์จไปแบตเตอรี่แล้วก็ไปชุด LED ต่ออย่างไรและถ้าใครนะฮะที่เข้าใจแล้วและต่อเป็นแล้วเนี่ยก็สามารถข้ามช่วงนี้ไปได้เลยส่วนด้านหลังแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยก็จะมีรุ่นแล้วก็ยี่ห้อนะฮะแล้วก็จะบอกแรงดันแล้วก็กำลังวัตต์ที่เขาสามารถนะฮะผลิตได้นี่คือแรงดัน 18 โวลต์ถึง 21 โวลต์นะฮะแรงดันจริงๆเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 18 ถึง 20 โวลต์ให้กำลังวัตต์อยู่ที่ 30 วัตต์ซึ่งถ้าคิดเป็นแอมป์แล้วนะฮะก็จะจ่ายกระแสแอมป์เนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ 1.6 แอมป์หรือไม่เกินนะฮะ 1.8 แอมป์นั่นเองการดูสายไฟนะฮะว่าเส้นไหนเป็นบวกเป็นลบเนี่ยคุณสามารถเอามัลติมิเตอร์วัดได้นะครับสำหรับแผงโซลาร์เซลล์เองเนี่ยเขาก็จะมีระบุขั้วนะฮะว่าขั้วบวกขั้วลบเนี่ยเป็นขั้วไหนกันแน่เนี่ยเขาจะระบุอยู่ด้านหลังตัวนี้สไลด์ถอดออกมานะฮะก็จะมีเขียนบอกนะ อยู่ด้านในจุดตรงนี้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นบวกนะฮะนั่นคือสายสีน้ำตาลเนี่ยเป็นขั้วบวกแล้วก็สายสีน้ำเงินเป็นขั้วลบเรามาดูวิธีการต่อใช้งานแล้วก็รายละเอียดของอุปกรณ์ solar charger ตัวนี้กัน solar charger ตัวนี้สามารถชาร์จแบตเตอรี่นะฮะไม่ว่าจะเป็นแรงดัน 12 โวลต์แล้วก็ 24 โวลต์ได้เขาจะเช็คแรงดันอัตโนมัติให้นะครับตัว control charger ตัวนี้นะฮะเป็นรุ่น 10 แอมป์รับแรงดันสูงสุด 50 โวลต์ซึ่งคุณสามารถนำแผงโซลาร์เซลล์ที่มีแรงดันนะฮะสูงสุด 50 โวลต์มาต่อใช้งานร่วมกันกับชุด control charge ตัวนี้ได้ เรามาดูด้านหน้านะฮะด้านหน้าการใช้งานเนี่ยก็จะมีปุ่มตั้งค่าเพียงแค่ 3 ปุ่มเท่านั้น แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น USB เราสามารถนำไปชาร์จอุปกรณ์ที่ใช้แรงดัน 5 โวลต์ได้ส่วนการต่อสายไฟเข้ามานะฮะให้กับอุปกรณ์ตัวนี้ เขาก็จะมีรูปสัญลักษณ์บอกอย่างชัดเจนว่าคู่นี้ต่อเข้าโซลาร์เซลล์ คู่นี้ต่อเข้าแบตเตอรี่ คู่นี้ต่อไปหลอดไฟหรืออุปกรณ์ที่ใช้แรงดัน 12 โวลต์ การต่อใช้งานชุด solar charger นะฮะให้เราทำการต่อแบตเตอรี่ก่อนทุกครั้ง การต่อ solar charger เนี่ยเราต้องทำการต่อเข้ากับแบตเตอรี่ก่อนเพื่อให้ solar charger เช็คว่าแรงดันแบตเตอรี่เนี่ยเป็นแรงดัน 12 โวลต์หรือ 24 โวลต์ เมื่อเราทำการต่อแรงดันจากแบตเตอรี่นะฮะกับชุด solar charger เรียบร้อย ต่อไปก็ให้เราทำการต่อสายไฟโซล่าเซลล์นะฮะ จากนั้นก็ให้ทำการ ต่อ ไฟ output จาก solar charger ไปเข้าที่หลอดไฟ LED ต่อหลอด LED นะฮะเข้าที่ output ของ Solar Charger และนี่ก็จะเป็นวิธีการต่อใช้งานชุดโซลาร์เซลล์ชุดนี้นะฮะหรือชุดอื่นๆก็จะต่อแบบนี้เช่นกันนะฮะสำหรับตัว Solar Charger Control ที่เป็นรูปแบบแบบนี้นะฮะ ก่อนที่จะใช้งานได้จริงๆนะฮะหรือทำการเนี่ยเปิดปิดไฟตาม แสงขึ้นแสงลงของ แสงอาทิตย์นะฮะเราต้องมาตั้งค่าก่อนเดี๋ยวตอนที่ผมทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ยผมก็จะมาบอกวิธีตั้งค่าตัวชุด Solar Charger ตัวนี้อีกครั้ง และนี่นะฮะก็จะเป็นวิธีการต่อใช้งานชุด Solar Charger Control ตัวนี้นะครับ ซึ่ง ในการต่อนะครับอุปกรณ์ที่เป็น Solar Charger เนี่ยก็จะคล้ายๆกันเกือบทุกรุ่นนะฮะ และถ้าใครนะฮะสนใจอุปกรณ์เหล่านี้นะฮะผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้ในขั้นตอนต่อไปนะผมก็จะนำอุปกรณ์เหล่านี้ไปติดตั้งไปดูครับ ตัวแผงโซลาร์เซลล์นะผมก็ได้ทำการติดตั้งสายไฟ เพิ่มเติมเข้าไปซึ่งก็เป็นขนาดเดียวกันนะฮะ แล้วก็ผมก็จะนำแผงโซลาร์เซลล์แผงนี้ไปติดตั้งบนหลังคา ก็ต่อสายไฟมาภายในห้องนะฮะที่ผมจะทำการติดตั้งแบตเตอรี่และก็กล่อง solar charger จากนั้นผมก็จะทำการนะฮะ ติดตั้งแบตเตอรี่แล้วก็ชุด solar charger ไว้ข้าง ฝาผนัง ซึ่งผมได้ทำการนะฮะ ติดตั้งตัววางแบตเตอรี่ไว้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะฮะก็จะทำการติดตั้งกล่อง Solar Charger แล้วก็ติดตั้งสายไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยไปเข้าที่กล่อง Solar Charger แบตเตอรี่นะก็ต่อแบบขนานทั้งหมด 3 ก้อน แรงดันเท่าเดิมนะฮะ 12 โวลต์ แต่ความจุ ของแบตเตอรี่เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น ต่อไปนะผมก็จะทำการติดตั้งหลอดไฟ LED ไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็ทำการนะฮะต่อ จากกล่อง Solar Charger ไปที่หลอด LED เมื่อเราต่อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะโชว์ขึ้น สถานะบนหน้าจอแบบนี้ก็จะมีแผงโซล่าเซลล์มีแบตเตอรี่แล้วก็มีหลอดไฟนะครับซึ่ง 3 สถานะที่โชว์ขึ้นตอนนี้ถ้าเราต่อใช้งานเลยตัวหลอดไฟจะติดตลอดเวลาก่อนอื่นเนี่ยก็มาดูว่าการตั้งค่าให้ใช้งานตามที่เราต้องการเนี่ยทำอย่างไรเรามาดูปุ่มตั้งค่าทั้ง 3 ปุ่มนะฮะปุ่มแรกเป็นปุ่มเมนูปุ่มที่ 2 และปุ่มที่3เนี่ยจะเป็นปุ่มบวกลบแต่ปุ่มที่3เนี่ยก็จะมีหน้าที่สำหรับปิดเปิดไฟด้วยเช่นกันถ้าเรากด1ครั้ง หลอดไฟก็จะดับไปนะฮะถ้าเรากดอีก1ครั้งหลอดไฟก็จะติดนั่นเองตัวนี้เราสามารถนะฮะกดเปิดปิดหลอดไฟได้เนื่องจากตัวการตั้งค่าภายในกล่องเนี่ยเขาเปิดไฟตลอด 24 ชั่วโมงในที่จริงเนี่ยหลอดไฟไม่ควรติดเขาต้องไปติดตอนที่แสงหมดนะฮะหรือตอนค่ำ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องไปตั้งค่าก่อนนะฮะให้ค่าการเปิดปิดหลอดไฟเนี่ยให้อยู่ประมาณ 12 ชั่วโมงการตั้งค่านะฮะให้เรากดปุ่มแรกนะฮะไปตรงตั้งค่าตรงเวลาการเปิดใช้งานของหลอดไฟ ให้เราทำการกดแช่ปุ่มที่ 1 ค้างไว้ ให้ตัวเลขกระพริบนะฮะ แล้วก็ให้เราทำการปรับค่าลงมา โดยกดปุ่มที่ 3 ลดลงมาให้เหลือประมาณ 10 ชั่วโมง ประมาณ 10 ชั่วโมงนะฮะ หรือจะตั้งไว้ที่ 12 ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็รอสักครู่ เขาก็จะเซตค่าการเปิดปิดไฟเมื่อแสงหมดนะฮะ ที่ 12 ชั่วโมงเท่านั้น คุณจะสังเกตว่ารูปหลอดไฟหายไป ถึงคุณกดเปิดไฟเนี่ย เขาก็ไม่เปิดนะฮะ เพราะว่าเราตั้งค่าไว้ 12 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงเนี่ยก็คือเขาจะทำงานต่อเมื่อนะฮะแสงหมดหรือไม่มีแสงแดดนั่นเอง ถ้าไม่ตั้งค่าตามนี้เนี่ยเวลาแดดออกเนี่ยเขาก็ยังจ่ายไฟไปที่หลอดไฟนะฮะ ถ้าเราไม่ตั้งค่าให้เหลือ 12 ชั่วโมง ก็จะมีประมาณนี้ ตอนนี้นะครับผมก็จะปล่อยให้ตัวแผงโซล่าเซลล์นะฮะชาร์จแบตเตอรี่ไปเรื่อยเรามาดูว่าตอนเย็นเนี่ยเขาจะชาร์จได้กี่โวลต์นะฮะ แต่ว่าตอนที่ผมทำการต่อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ประมาณเที่ยงวันแล้วนะครับ ก็จะมีเวลาชาร์จประมาณอีก 3 ชั่วโมง เขาสามารถนะฮะชาร์จแบตและเพิ่มแรงดันมาได้เพียงแค่ 11.7 โวลต์นะฮะ ตอนนี้นะฮะแสงก็หมดเรียบร้อยนะฮะ อีกสักครู่นะหลอด LED ก็จะติด และนี่ก็จะเป็นแสงสว่างนะฮะจากชุดโซล่าเซลล์ที่ได้ทำการติดตั้ง แสงสว่างที่หลอด LED สามารถทำได้ก็ถือว่าค่อนข้างสว่างนะครับ หลอด LED ตัวนี้นะฮะก็ให้แสงสว่างค่อนข้างดี มาดูที่แบตเตอรี่แล้วก็ชุด solar charger แรงดันของแบตเตอรี่ก็ร่วงลงมาประมาณ 11.6 โวลต์เนื่องจากตอนที่ผมติดตั้งชุดโซล่าเซลล์ชุดนี้ ผมติดตั้งเสร็จประมาณตอนเที่ยงวัน ซึ่งเขามีเวลาชาร์จแบตประมาณ 4 ชั่วโมงนะฮะ แน่นอนว่าถ้าแรงดันแบตเตอรี่สูงมากกว่านี้นิดนึงนะฮะ แสงสว่างเขาจะทำได้น่าจะสว่างมากกว่านี้ ช่วงนี้ก็เป็นเวลา 03:20 นะฮะ แสงไฟก็ยังสว่าง แต่ว่าแสงก็น่าจะสว่างน้อยลงนะฮะ เนื่องจากว่าแรงดันแบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ประมาณ 10.9 โวลต์ ผมคาดว่านะฮะเขาอาจจะสว่างถึงเช้า แรงดันแบตเตอรี่ตอนนี้เหลืออยู่ 10.9 โวลต์ ตัว solar charger ตั้งค่าว่าถ้าแบตเตอรี่ต่ำถึง 10.7 โวลต์ เขาก็จะทำการหยุดการจ่ายแรงดันไฟไปที่หลอดไฟทันทีนะฮะ แบตเตอรี่เนี่ยโดนชาร์จตั้งแต่ตอนเที่ยงวัน ซึ่งเขามีเวลาชาร์จเพียงแค่ครึ่งวันนะฮะ ก็ยังสามารถจ่ายแรงดันไฟให้กับหลอด LED ได้จนถึง 3:20 แล้วก็มีแรงดันเหลืออยู่ที่ 10.9 โวลต์ ชาร์จเพียงแค่ครึ่งวันเนี่ยก็ยังสามารถจ่ายพลังงานให้กับหลอด LED ได้ยันเช้านะฮะ เหลือเพียงแค่ 2 ชั่วโมงครึ่งนะฮะ ก็เช้าแล้ว ถ้าวันไหนที่มีแสงแดดแรงมากเนี่ย เขาก็สามารถนะฮะผลิตไฟได้มาก แล้วก็ทำให้แบตเตอรี่มีพลังงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าวันไหนนะฮะแดดไม่มีแน่นอนว่า ก็ยังสามารถนะฮะจ่ายพลังงานให้กับหลอด LED ได้นะฮะ ถึงแม้จะชาร์จพลังงานเพียงแค่ 3-4 ชั่วโมงเนี่ย ก็มากพอที่จะทำให้หลอด LED ติดถึงเช้าได้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็เป็นวันที่ 2 หลังจากการติดตั้งไปนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้แผงโซลาร์เซลล์ได้รับแสงแดดตั้งแต่เช้าจนเย็น ซึ่งแรงดันที่เขาสามารถทำได้ตอนนี้อยู่ที่ 12.7 โวลต์ ซึ่งถือว่าเป็นแรงดันเกือบเต็มนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าแผงโซลาร์เซลล์ได้รับแสงแดดตั้งแต่เช้าจนเย็น แบตเตอรี่ก็มีแรงดันที่มากขึ้น ความจุแบตเตอรี่ก็มากขึ้น เขาก็จะสามารถนะฮะจ่ายพลังงานให้กับหลอด LED หลอดนี้ สว่างมากขึ้นยันเช้าเลยทีเดียวนะฮะ หลังจากได้ทำการติดตั้งนะฮะผ่านมาเป็นระยะเวลาประมาณ 1 อาทิตย์แล้วนะฮะแรงดันของแบตเตอรี่นะฮะตอนนี้ก็อยู่ที่ 13 โวลต์นะฮะนั่นก็เป็นแรงดันที่เขาสามารถสะสมขึ้นมาได้นั่นเอง เนื่องจากนะฮะหลอด LED ที่ผมได้ทำการติดตั้งนะเขากินกระแสไม่เยอะมากเกินไปนะฮะทำให้แบตเตอรี่นะฮะแรงดันไม่ต่ำมากเกินไป แบตเตอรี่นะฮะก็เลยสามารถสะสมแรงดันขึ้นมาที่ 13 โวลต์ได้ แน่นอนว่าเมื่อแสงหมดฮะแรงดันอาจจะ drop ลงมาบ้าง แล้วชุดโซลาร์เซลล์ชุดนี้นะฮะก็ยังสามารถต่อใช้งานร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆได้นะฮะและถ้าใครนะที่มีแบตเตอรี่อยู่แล้วผมก็แนะนำว่าถ้าเราซื้อนะฮะเฉพาะแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็กล่อง solar charger มาใช้งานร่วมกันกับแบตเตอรี่ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยก็ทำให้เรานะประหยัดค่าใช้จ่ายนะฮะแล้วถ้าใครนะสนใจอุปกรณ์ที่ผมนำมาติดตั้งนะผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดหรือข้อมูลเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปติดตั้งชุดโซลาร์เซลล์ 30 วัตต์ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกับผมใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ